โอ๊ยคุณ เดี๋ยวก่อนสิผมฉันเนี่ย
อ้าว มันไม่ออกอะคุณ
นี่คุณรู้ไหมฉันต้องทำงานสายเพราะคุณแท้ๆเลยรีบแกะออกเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็ผมก็พยายามอยู่นี่ไงผมก็รีบเหมือนคุณนั่นแหละ
นี่คุณฉันว่าไม่ทันแล้วล่ะ โอ๊ยไปคนเถอะแล้ว โอ๊ยคุณเบาๆหน่อยได้ไหม
คุณช้าไง
โอ๊ยคุณ โอ๊ย
รีบเดินสิ
รู้แล้วนะ
นี่เธอสองคนมาสักทีนะ
อ๋อ ค่ะ
ไปรีบเข้าไป
รู้แล้วช้าช้าได้ไหม โอ๊ยเบาได้ไหม
นี่ทำอะไรกันเนี่ย
เปล่าค่ะเน่
นี่พวกคุณสองคนทำอะไรกัน ไม่เห็นเหรอ ว่ากำลังประชุมกันอยู่
เออต้องขอโทษด้วยนะคะคุณพงษ์คือระหว่างทางมานะคะเกิดอุบัติเหตุกันนิดหน่อย
อุบัติเหตุงั้นเหรอ
โปรเจกต์ที่เราจะคุยหลังจากนี้ ผมจะให้พวกคุณสองคน ดูแล
อะไรนะคะคุณพงษ์เออคือ ฉันไม่สามารถทำงานกับเขาได้หรอกค่ะ
ผมก็ไม่สามารถทำงานกับเยเนี่ยได้เหมือนกัน
นี่เป็นบทลงโทษที่พวกคุณสองคนมาสาย แต่ถ้าทำไม่ได้แล้วก็ ก็ไปเซ็นใบลาออกซะ
เออคุณพงษ์คะคุณพงษ์คุณพงษ์ โอ๊ย
แฟ้มเนี่ยของเธอ เอาไป
คุณจะไปทำงานคู่กับมันไม่ได้นะ ผมไม่ยอม
เออแต่คุณพงษ์สั่งมานะ ถ้าคุณไม่ยอมงั้น คุณก็ไปคุยให้ฉันสิ
ไอ้พร้อมอ่ะมันนิสัยเสียจะตายแถมมันยังขี้เกียจ ถ้าคุณออกไปทำงานด้วยนะจะเป็นภาระคุณเปล่า
ฉันก็ไม่อยากทำงานกับพวกขี้เกียจสันหลังยาวเหมือนกันน่ะนะดีนะ
ๆโอเค เดี๋ยวผมจัดการให้
ขอบคุณค่ะ
นี่หลิว นี่ใช่บ้านพร้อมแน่นะ ทำไมบ้านมันใหญ่ขนาดนี้
ใช่พร้อมเขาบอกฉันว่าเขาอยู่ที่นี่นะ
ถ้ามันอยู่จริงๆนะมันก็คงอยู่ในฐานะคนสวนแหละ
นี่พวกแก มาทำอะไรหน้าบ้านฉันเนี่ย
ก็เรามีงานโปรเจกต์ที่ต้องทำด้วยกันไง
ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ทำ
นี่ ถ้านายไม่ทำอ่ะเราสองคนอ่ะจะโดนไล่ออกทั้งคู่นะ
ฉันไม่สนฉันไม่อยากทำ
เห็นไหมหลิวผมบอกแล้วอย่ามาเสียเวลากับมันเลย
นี่ ถ้านายทำโปรเจกต์นี้เสร็จ ฉันจะไม่ยุ่งกับนายเลย จบไหม
ฉันไม่ว่าง จะไปดูบอล
ฮะ อะไรนะ
เฮ้ย วันนี้มีแข่งฟุตบอลนี่ งั้นหลิวไว้ผมมานะ
เออเดี๋ยวสิแล้วงานฉันล่ะ โอ้ย
ออม ฝากแฟนฉันด้วยฉันขอตัวไปดูบอลก่อนละ
เฮ้ยเน่ เดี๋ยวก่อนสิ เน่
นี่ แฟ้มของเธอ เอาไป
ค่ะ โอ๊ย เออ
ฉันไม่สนใจหรอกนะ เรื่องโดนไล่ออกอะ แล้วไอ้งาน โง่ๆเนี่ย ฉันก็ไม่อยากทำด้วย อีกอย่าง ฉันเป็นเด็กเส้นอะ
เส้นอืดเลยสิไม่ว่า เออแต่ถึงยังไงฉันก็ไม่อยากตกงานตอนเนี้ย นายช่วยฉันเถอะนะ ฉันรู้ว่านายเก่ง
งั้น ฉันมีข้อเสนอ เธอสนใจไหม
ได้ว่ามาเลยจะให้ฉันทำอะไร
งั้น เธอก็ไปโทรบอกเลิก ไอ้หน้าจืดนั่นดิ
นี่ นายจะบ้าหรือไงจู่ๆก็ให้ฉันโทรบอกเลิกแฟนอะ
ถ้าไม่เลิก ก็ไม่ทำ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทรก็โทร ฮัลโหลเน่ เราเลิกกันเถอะฉันไม่อยากคบกับนายแล้วอะ
เธอนี่มัน บ้าจี้ดีเนาะ ยอมทำตามทุกอย่างเพื่องานโง่ๆพวกนี้เนาะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ รอฉันด้วยเดี๋ยวพร้อม บ้านหลังนี้ นายอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่กับพ่อสองคนน่ะ แม่ตายละ ถามมากจัง ไม่ทำแล้วมั้งงานเนี่ย
เออทำสิทำ รอก่อนนะ งั้นเริ่มจากการหาข้อมูลลูกค้าก่อน
นี่มันสามโมงแล้วเนี่ย ฉันต้องไปละ
เอ้ยเดี๋ยวสิ งานยังไม่ทันได้ทำเลย นายจะไปไหนอีกอะ
ฉันมีเดทน่ะถ้าอยากทำงาน ก็ตามมา
เฮ้ย เอ้า โอ๊ย รอฉันด้วยสิพร้อม
บา
พี่พร้อมมาแล้ว เย้
มา พร้อมที่จะฟังหรือยัง วันนี้เอาเรื่องอะไรดี เรื่องนี้ดีไหม
ได้ค่ะ หนูอยากฟังต่อแล้ว
อาร์มแขน เบสเตียง แบหมี เบลระฆัง บูทรองเท้าหุ้มข้อ เค้กขนมเค้ก คารถยนต์ คอนข้าวโพด คาวัวตัวเมีย คิงระฆัง วันนี้พี่อ่านจบละ ไว้คราวหน้าพี่มาอ่านให้ฟังใหม่นะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ้า พร้อมรอฉันด้วยสิ
คุณก็เดินให้ไวหน่อยสิ
เอ้า ก็พูดง่ายหรอกเดินตัวปิวสักขนาดนั้นเลย ไม่มีน้ำใจเอาซะเลย เดี๋ยวก่อนสิเมื่อไหร่ นายจะทำงานในสักทีเนี่ยค่ะ ฉันหมดความอดทนแล้วนะ
คุณก็ทำเองสิ ผมไม่ทำแล้ว ผมเบื่อ
นี่ นายไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ หัดมีความรับผิดชอบบ้างดิ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่บ้านนายเหรอพร้อม <laughs> แล้วนี่คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย ทำไมคุณถึงเลิกกับผม
ไม่น่าถามนะ แทนที่คุณจะช่วยงานฉัน แต่คุณกลับไปดูบอลบ้าๆนั่น ฉันไม่เลือกความรักห่วยแตกแน่นอน รักมันกินไม่ได้
ก็ดี ผมก็ไม่อยากเสียเวลาคุณเหมือนกัน งั้นผมก็เชิญให้อยู่กับไอ้งั่งนี่แล้วกัน
โอ๊ยนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ไปดูบอลต่อแล้ว
เชิญเชิญเลย
มองอะไร ไม่เคยเห็นคนหล่อลื่นหรือไง โธ่
นี่ แว่นของเธอยังพอใช้ได้ไหม
ใช้ได้
แล้วเธออยาก เข้าไปทำงานต่อไหม
ค่ะ
มา ผมช่วยถือ
เอาไป
คือ ผมต้องขอโทษด้วยนะเรื่องแฟนของคุณน่ะ
ไม่ต้องหรอก ยังไง ฉันกับเขาอ่ะก็ต้องเลิกกันอยู่ดีเพราะเขา นอกใจฉันตลอด ถ้าความรัก ไม่มีความซื่อสัตย์ ยังไงก็ไปไม่รอด
ผม ทนเห็นที่เขาทำกับคุณแบบนั้นไม่ได้ เขา ไม่เห็นค่าในตัวคุณ
แล้ว คุณจะสนใจทำไมอ่ะ ไม่เห็นจะเกี่ยวกับคุณเลย
เกี่ยวสิ ก็เพราะว่า ผมแอบชอบคุณไง ที่ผมทำงานอยู่ที่นี่ ก็เพราะ อยากอยู่ใกล้ๆคุณ
แล้วที่ผ่านมา ทำไม ไม่เห็นคุณบอกฉันล่ะ
ผมไม่กล้าบอกคุณ และอีกอย่างผมทะเลาะกับพ่อ พ่อของผม อยากให้ผมไปทำธุรกิจที่บ้าน แต่ผมชอบชีวิตแบบนี้ ผมชอบที่อ่านหนังสือให้เด็กๆฟัง อยากออกไปทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมบ้าง
งั้น คุณฟังฉันนะ ถ้าคุณคุยกับพ่อดีๆ หาทางออกร่วมกัน อาจจะดีทั้งคุณ และพ่อก็ได้
อืม ใช่ ทำไมผมคิดแบบคุณไม่ได้นะ
ฉันขอพูดตรงๆนะ มันคือความทิฐิ และอีโก้ไง หรือว่า คุณจะเถียงฉันล่ะ
เปล่า อ๋อ แล้วอีกเรื่องหนึ่งผมยังอยากทำโปรเจกต์กับคุณนะ จะทำให้ดีที่สุดเลย
ดี และเราสองคน จะได้เลื่อนตำแหน่งไปด้วยกันไง เด็กเส้น
ขอบคุณนะ ที่ทำให้รู้ว่า ทุกปัญหา ย่อมมีทางออกเสมอ
ค่ะ